ยอหัตถา กราบบูชา ผู้มุนจลี
สวัสดีค่ะนาคาพารวยนะคะ เดี๋ยวมาพบกับหุ้นไต้หวันกับเกาหลีนะคะ ประจำวันที่ ห้า เดือนสี่ หกสาม นะคะ ก่อนอื่นขอย้อนผลงานนิดนึงนะคะ หุ้นไต้หวันเมื่อวานนะคะ ผลมันออกนะคะ เมื่อวานนี้ ศูนย์สี่แปด กับ หกหก นะคะ ตรงนี้เข้าเด่น หก นะคะ ถ้าใครไล่เลขแนว หก ได้เลขเบิ้ลนะคะ หกหก นะคะ ตรงนี้ก็ดีใจด้วยสำหรับคนที่เล่นแนวเลขไล่นะคะ ต่อไปหุ้นเกาหลีนะคะ ผลออก หกเจ็ดสี่ กับ หกห้า นะคะ ตรงนี้เข้าแนวเลขไล่สี่นะคะ ใครไล่เลขสี่ได้ สี่เจ็ดเจ็ดสี่ ด้วยนะคะสำหรับหุ้นเกาหลีนะคะ ต่อไปมาดูเจาะรวมสองลัดค่ะ ตรงนี้ เข้าเด่นนะคะ ตรงนี้นะคะ เข้าเด่นห้า เข้าเจาะเน้น ห้าหกหกห้า นะคะ ของหุ้นเกาหลีนะคะ ตรงนี้ส่วนแนวเลขไล่นะคะ เข้าแต่แนวเลขไล่ของหุ้นเกาหลีเหมือนกันนะคะ ยังไงก็ พอได้อยู่นะคะ ตรงนี้เนาะ ต่อไปเดี๋ยวไปดูนะคะ วันที่ ห้า เดือนห้า นะคะ ว่าหุ้นไต้หวันกับเกาหลีนะคะ จะมาเป็นสถิติตัวไหนนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตเปิดให้ เพื่อนๆ ดูนิดนึง พอดีเลขมันเยอะมากนะคะ ขออนุญาตเปิดแป๊บหนึ่งค่ะ โอเค เดี๋ยวลองมาดูค่ะ หุ้นไต้หวันกับเกาหลีนะคะ เด่นนะคะของวันที่ห้านะคะ เขียนผิดอีกแล้วค่ะ มันต้องเป็นเดือนห้าแล้วเนาะ เราเป็นเดือนสี่แล้ว ต่อไปไปดูค่ะ ไต้หวันเด่นเก้าเด่นศูนย์เด่นหนึ่งนะคะ อย่าลืมเจาะเน้น เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง แล้วก็หนึ่งศูนย์นะคะ อย่าลืมมองตัวกันสามตัวตรง แล้วก็แนวเลขไล่นะคะ ต่อไปไปดูหุ้นเกาหลีนะคะ เจาะเน้นห้าหกเจ็ดนะคะ อย่าลืมเจาะเน้น ห้าหก ห้าเจ็ด หกเจ็ด นะคะ อย่าลืมสองตัวกันสามตัวตรงแนวเลขไล่ค่ะ ต่อไปเจาะรวมมิตรนะคะนะคะบริเวณเจาะได้เก้ากับห้านะคะ เน้น เก้าศูนย์ กับ ห้าหก อย่าลืมมองตัวกันสามตัวตรง แล้วก็แนวเลขไล่เช่นเดิมนะคะ ยังไงก็คนที่ติดตามไต้หวันกับเกาหลีก็ขอให้ปังๆรวยๆเช่นเดิมนะคะ ยังไงก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้นาคาพารวยด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ